หลบออกหน่อยได้ไหมคะ ให้สื่อมวลชนได้ทำงานหน่อยค่ะ
ขาใครบ้าง
เออขาใครบ้างวะ
คือจะ
ไม่เป็นไร มันวางไม่ได้
พี่ไม้ภาพสดปะ
ช่วยสรุปที่โรงแรมแล้วก็แถลงการณ์ของพรรคด้วยนะคะ
พร้อมไหมครับ
เอาหนึ่งสองสาม จัดเต็ม พร้อมมา โอเค ค่ะท่านค่ะตอนนี้ ทิศทาง
พร้อมไหม พร้อมยังครับพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
เอาเลยค่ะท่าน
ครับก็ เราอยากเรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบครับว่า รัฐบาลยังจับมือกันเหนียวแน่นนะครับพร้อมที่จะเดินหน้าทำงานไปอย่างเต็มที่อย่างที่ได้เรียนแถลงข่าวไปแล้วตั้งแต่ต้นนะครับขณะนี้เสียงของรัฐบาลที่เป็นอยู่ยังเป็นไปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เราก็คิดว่าในคืองอกข้อเสนอต่างๆไม่ว่าของฝ่ายใดถ้าเราดูแล้วเป็นไปในแนวทางประชาธิปไตยเป็นแนวทางเดียวกับของพรรค เราที่เคยมีมาเนื่องจากพรรคร่วมรัฐบาลให้เราเป็นพรรคแกนนำในการที่จะดำเนินการต่อนะครับเพราะนั้นก็ไม่มีปัญหาเราสามารถเปิดรับกับทุกๆหน่วยรัฐบาลหรือพรรคร่วมต่างๆหรือพรรคการเมืองต่างๆที่จะร่วมมือกับเราได้ภายใต้การดำเนินงานอย่างนี้เพื่อให้รัฐบาลมั่นคงและสามารถแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนได้แก้ปัญหาเรื่องประชาธิปไตยได้เรายินดีร่วมมือด้วยทั้งหมดนะครับก็เปิด พูดแถลงให้ทราบตรงนี้โดยทั่วหน้าแล้วก็จะมีการประสานงานกับส่วนต่างๆต่อไปครับ
ท่านคะคุยกับพรรคกล้าธรรมแล้วหรือยังอะคะตอนนี้
ก็ยังเหมือนเดิมครับพรรคร่วมรัฐบาลผมยืนยันว่ายังเหมือนเดิม
แต่ล่าสุดมีปรากฏภาพอะครับว่าคุณอนุทินเดินทางไปทาบทาม ทางพรรคกล้าธรรมแล้วอะครับ
พรรค
ตรงนี้
กล้าธรรมหรือพรรคประชาชน
พรรคกล้าธรรมด้วยครับล่าสุด
อ๋อ ก็ต้องอยู่ดูว่ามีคำตอบอะไรอ่ะนะไอการเดินทางไปพบไม่มีปัญหาอะไรครับ
ครับ
แต่ว่าจะมีคำตอบว่าไงเนี่ยก็ต้องไปดูความเป็นจริงที่จะปรากฏ
ครับอย่างผมมัน
ก็คุณอนุทินก็ไปทุกพรรคตอนนี้
คิดว่าจะสามารถรวบรวมเสียงเพื่อจะจัดตั้งรัฐบาลและโหวตนายก
ต้องไปถามคุณอนุทิน เพราะพรรคร่วมรัฐบาลจับมือร่วมกันหนักแน่นอยู่แล้ว สามารถยืนยันได้ว่าตอนนี้ว่าเรายังเชื่อว่าที่เป็นอยู่ณวันนี้เรายังไปด้วยกันได้หมด
มีกระแสข่าวลือ
แม้กระทั่งพรรค ประชาชน สิ่งที่พรรคประชาชนเสนอเป็นเงื่อนไขขึ้นมาที่พรรคภูมิใจไทยตอบรับแล้วก็ตามเนี่ยสำหรับพรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งได้รับมอบหมายจากพรรคร่วมให้เป็นแกนนำการจัดตั้งรัฐบาล เราก็เห็นว่าสิ่งที่เขาเสนอสิ่งที่พรรคเพื่อประชาชนเสนอก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากที่พรรคเพื่อไทยมีพรรคเพื่อไทยก็ยินดีอยากจะสร้างรัฐธรรมนูญสร้างประชาธิปไตยอยู่แล้วก็ในรายละเอียดต่างๆนะครับในข้อเสนอต่างๆเนี่ย ต้องอยู่ที่การคุยกัน
อย่างเงื่อนไขหนึ่
ก็ตอนนี้ก็พยายามจะประสานเพื่อจะหาทางคุยกันอยู่
งที่จะแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับของพรรคประชาชนนะครับ ตรงนี้ภูมิใจไทยจะสามารถรับได้ไหมครับในมุมมองของท่านภูมิธรรม
ไม่ทราบต้องไปถามพรรคประชาชนถามพรรคภูมิใจไทยว่ารับเรื่องไทยได้ไหมก็ต้องไปถามพรรคประชาชนว่าเข้าใจเชื่อมั่นหรือยอมรับข้อเสนอนั้นแล้วจะปฏิบัติได้จริงหรือเปล่าก็ต้องไปถามพรรคประชาชน
ห่วงไหม
ส่วนพรรคเราสามารถที่จะประสานและพูดคุยกันส่วนจะคุยกันอย่างไรเนี่ยผมว่าช่วง 2-3 วันนี้เป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายต้องคุยกันทั้งหมด
ห่วงไหมคะว่าจะมีงูเห่าเห็นบอกว่ามีกระแสมาว่าจะมีงูเห่าเล็ดลอดไปทั้งหมด 17 คนนะคะ
งูเห่าก็เหมือนกับที่พูดนะครับต่างฝ่ายต่างอ้างงูเห่าแต่ยังไม่เคยมีใครลากงูเห่าออกมาเลยเพราะนั้นก็ต้องเป็นแล้วแต่แต่ละท่านพูดจะมีความน่าเชื่อถือแค่ไหนแต่ว่ามันจะแสดงออกจริงก็วันที่เลือกนายกรัฐมนตรี
ณวันนี้เพื่อไทยยังคงมีแต้มต่อและมีไม้เด็ดในการที่จะรวบรวมเสียงให้เพียงพอ
ไม่พูดเรื่องมีแต้มต่อหรือไม้เด็ดแต่พรรคเพื่อไทยยังดำเนินหน้าที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้และสิ่งที่เป็นอยู่แล้ว ก็ยืนยันว่ายังเป็นอย่างนั้นอยู่แต่ว่าสิ่งที่เรากำลังทำเพื่อให้เกิดการเมืองที่มีเสถียรภาพและยืนในแนวทางประชาธิปไตยก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์ที่เป็นจริงอยู่บ้าง
อยากให้ความเชื่อมั่นกับพี่น้องประชาชนยังไงบ้าง
โอเค
เพราะว่าหลายคนก็ยังคงมีความหวังกับทางรัฐบาลชุดนี้อยู่อยากให้เข้ามากลับมาทำผลงานเดิมอยู่ค่ะ
ก็คิดว่าอย่างนี้ครับเรายืนยันนะครับตะกี้ที่ได้แถลงที่โรงแรมพรินเซสแล้วเนี่ยก็คือพรรคร่วมรัฐบาลเราเห็นว่าภารกิจในการที่จะแก้ปัญหาประชาชนเนี่ยและสร้างความเชื่อมั่นสร้างความมั่นคงให้กับการเมืองระบบการเมืองในประเทศไทยเพื่อให้เกิดไม่กระทบกับเสถียรภาพทางเศรษฐกิจเท่าไหร่เนี่ยก็ยังยืนยันว่าเรายังจับมือร่วมกันแล้วก็ยังจะเดินหน้าต่อตอนนี้เรื่องของการที่จะตั้งพรรค ตั้งรัฐบาลจากพรรคการเมืองต่างๆก็เป็นหน้าที่ของพรรคที่ประสานและดำเนินการไปส่วนรัฐบาลพรุ่งนี้จะมีการประชุมจัดเลือกตั้งรักษาการนายกรัฐมนตรีคนใหม่แล้วก็เลือกเลขาธิการนายกใหม่แล้วก็เป็นไปตามกระบวนการประชาธิปไตยและกลไกประชาธิปไตยทั้งหมด
ชื่อของแคนดิเดตยังเป็นของเพื่อไทยคุณชัยเกษมอยู่
พรรคร่วมรัฐบาลได้มอบหมายให้พรรคเพื่อไทยไปดำเนินการ ก็พรรคเพื่อไทยก็จะต้องรีบแถลงในเร็วๆนี้ คุณชัยเกษมก็ไม่มีปัญหานะครับก็ยังเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
เมื่อมอบหมายให้เพื่อไทยแล้วสามารถตอบได้วันนี้เลยไหมคะว่าเป็นคุณชัยเกษม
จริงๆผมตอบได้แต่ว่า ขณะนี้มันอยู่ในกระบวนการที่ต้องให้มันรับฟังและพูดคุยกันสุดทั่วหน้า
ฝั่งนู้นก็เคลมว่าตอนนี้รวมเสียงได้ประมาณ 280 เสียงแล้วถ้าเกิดว่า
เป็น280แล้วเขาเป็นรัฐบาลแล้ว แต่เราบอกว่าเรายังเป็นรัฐบาลอยู่ก็อยู่ที่ประชาชนจะเชื่อใคร ใครมีเครดิตใครมีความสามารถในการทำถ้าทำแล้วมีการเปลี่ยนแปลงก็แสดงว่าโครงการต่างๆที่พรรคเพื่อไทยทำ ไม่ว่าจะเรื่องเขากระโดง ไม่ว่าจะเรื่องสว ก็ต้องกลับไปศูนย์หมด ก็ประชาชนคงเข้าใจสิ่งนี้อยู่แล้วพรรคการเมืองต่างๆต้องเข้าใจสิ่งนี้แล้วก็ตัดสินใจบนพื้นฐานที่ให้ประชาชนจะได้ประโยชน์อะไรสูงสุด นะครับโอเคนะครับ
ถ้าเพื่อไทยรวมเสียงไม่ได้ค่ะมีโอกาสจะยุบสภาไหมคะ
ผมยืนยันไปแล้วว่ามั่นใจนะครับ โอเคครับ
ค่ะ
พรุ่งนี้ครม.ที่ทำเนียบใช่ไหมคะ
พีเคตามไปเก็บภาพตามเลยตาม โกโก้เลี้ยงไว้ตามเลยตาม
ผู้ชมก็เมื่อสักครู่เป็นการให้สัมภาษณ์ทางด้านของนายภูมิธรรมนะคะ ก็ขณะนี้ทางด้านของ เหล่าแกนนำรัฐมนตรีนะคะ ก็ทยอยกลับกันเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ทางด้านของนายทักษิณในระหว่างที่ กำลังสัมภาษณ์ในส่วนของนายภูมิธรรมอยู่นั้นนะคะ ก็ได้มีการเดินทางกลับออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศที่พรรคเพื่อไทยนะคะ ส่วนทางด้านของนางสาวแพทองธารนะคะ ก็ยังไม่ได้ลงมาจากบริเวณตึกของที่ทำการพรรคเพื่อไทยนะคะ ซึ่งก็ยังอยู่ด้านบนค่ะ นี่ก็ในขณะนี้ทางด้านของนายมาริศนะคะก็กำลังเดินทางกลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกันค่ะ ก็ ทางด้านของ Reporter เราก็เกาะติดสถานการณ์กันมาตั้งแต่ช่วงเช้าจนขณะนี้เวลา 19:57 นาทีแล้วนะคะคุณผู้ชม ค่ะเมื่อสักครู่ก็ได้รับรายงานนะคะ ว่าทางด้านของอดีตนายกรัฐมนตรีหรือว่านางสาวแพทองธารเนี่ยได้มีการออกไปแล้วค่ะคุณผู้ชมเมื่อเพิ่งได้รับรายงานเมื่อสักครู่เลยนะคะ เพราะว่าน่าจะแอบออกไปในขณะที่ทางด้านของสื่อมวลชนเนี่ยกำลังสัมภาษณ์ทางด้านของนายภูมิธรรมอยู่นะคะ ค่ะอย่างไรก็ตามขณะนี้ทางด้านของ The Reporters เราก็ขอยุติสัญญาณลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ทางเราได้ไลฟ์สดให้คุณผู้ชมได้ทราบค่ะ ขอยุติสัญญาณลงไว้เพียงเท่านี้ค่ะ